เว้าอยู่มื้อเช้านี่ ว่าหลุดคำอยู่ งานไม่ทำหาแต่เรื่องไอ้นี่ เบิ่งครับบัดนี้ บอกจะถอยโตคอนกรีต มันก็จัดแต่เที่ยวแรกเลย หาแต่เรื่องนี่ ตายครับ สลิงก็บ่ได้เอามาครับ ลืมสลิง อยู่ในนอบัดนี้ บอกว่าให้ยืนคอนกรีตเท ยืนคอนกรีตเท งานไม่ทำหาแต่เรื่อง ไอ้บาสซาว เอาอีกแล้ว มึงเล่นกูอีกแล้ว โอ้ย ไอ้บาส ไอ้บาส เช้ากินข้าว กูก็บอกอยู่ ให้ยืนคอนกรีตเท เอาจนได้นะมึงนี่ ไอ้บาส นี่ พูดยังไม่ขาดคำเลย เอาอะไรมาลากกันล่ะทีเนี้ย ไอ้บาส